สวัสดีครับวันนี้คนชายเล channel เราอยู่กับพี่อ้อย
อ่า
วันนี้เรามากินแกงปลาไหลบ้านพี่อ้อยกันนะครับ ตอนนี้กำลังทิทิมเครื่องรานะครับเครื่องรา สำหรับแกงปลาไหล ฝีมือพี่แมว แม่ครัวคนเดิมอีกแล้วเวลาแกงปลาไหล
น้ำเอว
หอมเหมือนกัน นี่เราเอาไปทาอีกไอ้นี่งาม ยาง
มันก็เข้ามันกับปลาแกงไอ้นั่น
อืม
มันแกงปลาดุกกัน
อืม นี่ก็ใส่พริกลงไปกับเพิ่มความเผ็ดเผ็ดต้องมันต้องเผ็ดร้อนกับแกงปลาไหล นี่แกงพริกแกงนี้ แกงตี เพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ ตอนนี้ไล่ที่ได้เราจะ ล้างให้สะอาดนะครับ
อืม
แล้วก็เอามา เล เลแบบญี่ปุ่น เอาแต่เนื้อ แบบนี้ครับ แบบนี้ นี่นะครับ เนี่ยไปย่างได้เลยแบบญี่ปุ่น เนื้อไว้แต่เนื้อกระดูกไว้แต่กระดูก
ใครมกโดน
ตอนตอนนี้ก็
ไม่ติดตั้ง
อ่าแล่เขเสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวข้า
นี่เราอยู่กันที่บ้านพี่อ้อยนะครับบ้านพี่อ้อย ตอนนี้ร้านกำลังกวนอยู่ <laughs> หัวเท้าไฟฟ้ากาวา
เลยน้องอ้อย
ส่วนในส่วนของกระดูกนะครับที่เราเล่ออกจากเนื้อแล้วเราไม่ทิ้งเราเรามาทอดนะครับทอด ทอดได้กรอบเลยเราไปใส่ในแกงอีกทีนึงครับเพราะหลังจากที่เราแกงเสร็จแล้ว เราจะไม่ทิ้งเลยเราก็ไม่คว้านเป็นแว่นนะครับนี่นะครับสูตรตาสาลานครศรีธรรมราช เนื้อไรเนี่ยเดือเนื้อ เนื้อปลาไหลที่ว่าเราคว้านหั่นมาเสร็จแต่เดียว เราเล่เสร็จแล้วเราดูก็ไปทอดแล้วกัน
นั่นไง
นี่นะครับ เอามาหั่นแบบนี้นะครับซอยแบบนี้ นี่ก็คือสูตรตาซาลา เขาจะกินกันแบบนี้นะครับเขาไม่ป้าเป็นเว้น บางพื้นที่ในภาคใต้แล้วก็ตัวตัวไปเขาสามารถเขาจะผ้าเป็นเป็นเว้นเป็นวงเลย
เรียกกันด้วย
บองไปเหลาลงไปกลายเป็นบอง
อืม อืม แต่ก็นี่ครับ นี่ครับปีอ้อยนะครับ กุ๊กตัวจริงมาแล้ววันนี้เมียสั่งให้ทำเมียเก่งก็ต้องทำวะ นี่ครับนี่ครับ นั่นกันนะครับ นี่ครับเราจะได้มาประมาณนี้นะครับ
ด่านตั้งยัน
ไม่ได้ถือไม่ดีนะนะ
เออด่านตั้งไว้หน้าเลยเลย
เดี๋ยวทุกเบอร์ถือรัก
อือถูกเวอร์เลยเนาะ
นั่นนะ
สื่อด่านตั้ง เนี่ยสูตรตาซาลานะครับ
อืม
กว้างไปถึงรายการเยอะๆเลยครับช่องรายการเยอะที่มาเที่ยวตาซาลานะครับ มาชมกันได้นะครับสูตรนี้นะครับ เก่งไล่เก่งตีไล่ใส่เครื่องรา
ในเครื่องเทศตัวข้า
แล้วเออใส่ มันกระดูกตอด เนี่ยร้อนเดี๋ยวเราไปเลยกันหลังจากที่ร้อนเสร็จปะ
บอกหน่อยเถิดนะ การได้พี่รู้บ้าง อยากรู้โฉมตรูนั้นมีคู่หมาย คงเป็นผู้ชายหล่อเหลาเอาไว้แนบข้าง หรือเธอยังไร้คู่เคียงกาย
นี่นะครับ ตอนนี้ก็หั่นมาแล้วนะครับตอนนี้ไล่ของเราก็ประมาณเก้าขีดนะครับไม่ถึงหนึ่งกิโลวันนี้
อ่ายากถูกวัน
<laughs> ห้ายากแล้วนะธรรมชาติเดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงกันแล้ว
มีดง่ายข้อนเดียวมีดเล็กไม่ก็
นี่ครับจะได้แบบละเอียดละเอียดแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปเล่ตอนแกงกันเลยครับ นี่นะครับเครื่องแกงปลาไหล ของเรานะครับเครื่องแกงกะทิตัวไปแต่ว่าเราใส่เครื่องราแล้วก็ทิ้ง พริกหรือว่าดีปี้ใส่ไป
เคยทางขึ้นน่ะ
ตามมาด้วยเคยตาซาลาเคยต่างขึ้นนะครับ นี่นะครับ ใส่กะปิลงไป นี่นะครับตามสูตรนี้เลยนะ เครื่องนี่เครื่องแกงตีตัวไปก็ได้แต่ว่าเครื่องแกงกะทิตัวไปแต่ว่าเรามาแป้งใส่เครื่องราใส่พริกใส่ความเผ็ดร้อนไป แต่วันนี้พี่แม่ก็ทำเครื่องเอง
เอาเสร็จ
เสร็จแล้วครับตอนนี้เครื่องแกง อ่ากระดูกของปลาไหลนะครับตอนนี้ดูของไหลที่เราทอดตอนนี้ก็กำลังจะได้แล้วนะครับประมาณนี้ ใครชอบกรอบๆก็ทอดไปเลยก็ได้ ถ้าได้ประมาณนี้ก็คือเคี้ยวได้แล้วครับคนแก่ๆก็กินได้ก่อนนวลๆนะ พอเส้นในเครื่องแกงมันก็จะนวลและจะนิ่ม เนี่ยแม่ครัวแม่ครัว <laughs> เดี๋ยวเราไปได้วีโอกันว่าเสร็จหรือไม่
อืม
นี่นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้
โอ้น้ำกร่อย
พี่อ้อย
มันกับว่าแก
อืม
นี่ไปตัดผมมาตั้งทีนี้ วัวข้าวไปเลย ตอนนี้ไม่ตัดวัวดำเลี้ยม
หนังรับลืมก็ตัดสั้นกริบเลย
ตัดสั้นไปเลย
หนังหนังรับ
หั่นเนื้อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปแกงกันเลย
เอ็งกดเลย
แกงก็อะไร เนี่ย แกงกระพร้อมเครื่องแกงพร้อม ปลาไหลพร้อม แม่ครัวพร้อมเลยไหมเดี๋ยวแม่ครัวปั้นลังปั้นน้ำกะทินะครับเราใช้น้ำกะทิสดๆเลยนะครับ นี่ครับทีนี้กำลังปั้นอยู่ เดี๋ยวเราไปได้ตอนนี้ปั้นเสร็จแล้วนะ อันนี้เราตั้งกะทิแล้วนะครับกับหม้อ ไม่ใช่กระทะ ใส่แล้วก็ตามมาด้วย หัวข่า ใส่ใส่ไม่เลย นี่ครับใส่หัวข่าลงไปครับหัวข่า
เอ็งกลัวอะไรใส่หัวข้า มามา
อืม กังพร้อมแล้วนะครับเครื่องแกง เข้มข้นมากเลยครับหอมมากๆเลยตอนนี้ ก็ใส่เครื่องแกงลงไป
อ่า
นี่ครับใส่เครื่องแกงลงไปแล้วครับ
มันว่าเครื่องรามันน้อม
อ่าเรารอให้มันเดือดใช่ไหมถึงก็ ก็ให้คนเข้าไว้เข้ากันแล้วก็ ใส่รอรอใส่ปลาไหลเลยนี่นะ
เดือดก่อน
ให้เดือดก่อน ตอนนี้เราใส่ปลาไหลนะครับ ใส่ปลาไหลลงไป เนื้อปลาไหลนี่ครับ ไปต้มกับน้ำแกงกะทิ โอ้ยกินหอมร้อนๆนะคนน้อยๆคนมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวว่าเข้า นี่ตามมาด้วย อ่าเนี่ยครับตีทอดนะครับเราก็โรยลงไปเลยกระดูกตีทอด อืม
ไปได้ทีนี้
นี่นะครับตอนนี้สุกแล้วครับพอใส่ปั๊บก็สุกเลยนี่ พอใส่ปลาไหลไปเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ปล่อยให้เดือดนะครับพอเดือดเสร็จเราก็ใส่ใบมะกรูดเลยนะครับ หรือใบกรูด ก็ถือว่าเสร็จเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ นี่นะครับใบมะกรูด พอว่าสุกนี่มันก็ได้ประมาณนี้นะครับ เข้มข้นมากๆเลยครับ นี่นะครับ ใส่ใบมะกรูดขั้นตอนสุดท้ายนะครับไปชิมกันเลยครับผม นี่นะครับ พี่ย้อยจะชิมนะครับ
อืม
ได้ตับมาเลยตับตับ
ไม่ดูมัน
เอาดูกันหัวตับ
ดู กรอบอยู่แล้วโทษ
สดเหมือนสดเก่งเลี่ยงเลย
อืม
ง่าย
รสชาติ
อร่อยอ่ะ
อืม
อ่าอร่อย
อืม
ยำยำ อืม
คนเดียวไป
นี่นะครับอ่ากิติมาศักดิ์นะครับ เอฟ ซี มาจากในเมืองนครศรีธรรมราช นี่นะครับ
เหล่เตื้อเหล่เตื้อ
เก่งเก่งปลาไหล อืม
อ่า นะครับไอ้นี่ก็แกงปลาไหล เอาเล่ดูกอกแกงแต่เนื้อนะครับ แต่ว่าเนื้อเนี่ย มันก็กินไม่ได้ดูกนี่ก็ไม่จะจริงได้ไม่จะจริงครับ
โอ้เรียบร้อย
อ่ามา เอามาโตดแล้วใช่มันกรอบนำไม่ต้องทำมันเนี่ยครับเพราะว่าที่เขาบอกว่า กินปลาไหลเป็นดัดดวงเป็นที่ดวงบ้านเราเนี่ยครับจริงไม่จ่ายเป็นหรอกครับแต่ว่าทำมันเนี่ย แต่ว่าเป็นนี่คือดูกตัวเนี้ยครับถ้าเราคว้านไปปนกับเนื้อเวลากินเนี่ยมันเป็นดูกุนแข้ง ไปบ้านลำไส้แต่ไม้ลำไส้เนี่ยอักเสบเนี่ยก็เรียกที่ดวงจริงๆ
ขี้ออกเลือดนะ
ไม่ใช่ครับอ่าเกี่ยวเหลือแต่เนี้ยครับ
<laughs> ใหญ่
ตอนนี้พอเราทำมันปั๊บเนี่ยกินได้ครับคนเป็นดวงกินได้จะปลื้อ นะดูเราก็กินเลยก็ไก่ทิ้งเนี่ย
เลย เออ
อ่าเนื้อนี่ก็กินร้อยเลยครับเนี่ยลองเล่ลองเล่ครับ อืม
มันติดนวด
อืมป้าน
บ้าน
เก่งน้องเลย
บ้านเลย
อืม
บ้านเหรอเบ็ด
เออ
ป้านป้าน
มันต้องเข้มข้นแบบนี้
อ๋อตึงพลิกตึงกี้ไงเก่งภาคใต้นี่
ตึงครับ ครับตรงเนี้ยดูกันเนี่ยครับ
สุดยอด อืม
ดูเนี่ยเราก็กินครับแต่ว่าเราไม่ใจ
เคี้ยวได้เลยใช่ไหม
มันกรอบ
ชอบกินอืมแล้วก็
เราเคี้ยวได้เลยว่าเราทอด
อืมเกี่ยวร้านนู่นไก่ทิ้งก็ได้เดี๋ยวแต่
อืม
คลื่นกรอบไปอ่ะ
หม่ำตรงกับมันก็มันนิ่มนะครับนิ่ม
เลยเค อืม
เนี่ย
ไม่เกี่ยวข้อง
เดี๋ยวคน โดยเฉพาะคนปากตายโดยเฉพาะคนไหนว่าคนนำสาราตาขึ้นนะครับนั่นเกิดเป็นดัดดวง
<laughs> ก็ใช่
กินแกงไม่เป็นครับเอาแกงเป็น
ไอ้เก่ง
ครับผม
<laughs> ที่ว่าเป็นละด้วงนี่กินลูกตอด
อันนี้ครับ ครับผม นะครับเนี่ย
โอ <laughs> เคครับ
เอาถ้าไม่เจอตีตีก็แล้วครับ
อ่าดีก็ยาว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 
อืม
ติดใจติดใจ
นะครับ
ติดใจ
อันนี้เนื้อเนื้อละล้วนนะครับ อืมกินไปเลย อืม
อืม
ครับนะนะมันการเอ็นป้านก็มันเห็นด้วย
ท่าน
ครับอย่าแต่อย่าทุกวัน
แต่มันเก่งอย่าง
อืม
ว่า
แกงทุกวันมันเปลือง <laughs> มันโลร้อยร้อยโลแกตรอกร้อยอ่ะ
เรื่อง ครับ
<laughs> น้ำเอื้อเออน้ำลายเลยอ่ะน้ำเอื้อเลยอ่ะ นะ
อืม
พบกันไว้คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
อ้าว
นี่พี่อ้อยตอนนี้ก็เมาไล่อ่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs>
โอเค
อ่าเมาหมอเลย
ฝากเก่งไล่ด้วยครับ
อืม
เลยไม่น่ากินเรื่อง
อืม
เนื้อกับเนื้อวัวข้ากับวัวข้าว
รูด
ใบกลูดก็ใบกลูด
ปลาไหลได้ทีนี้
นั่งกลูดเออ
พลิกกระตึ้งพลิก
ของจริงนะครับเก่งปลาไหลทีนี้
ปลิกสด
อืม
นี่ปลีเชือกโอ้ย สาร